โอเคนะ โอเคไหมทุกคน เออ โอเค ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม The RAKE Remastered นะครับ วันนี้เพื่อนไม่มาด้วยนะ ผมเล่นคนเดียวอีกแล้ว เศร้าใจ นะตอนนี้เราก็แบบ อยู่แบบสบายสบายนะครับ หวานเจี๊ยบ เปล่าเปล่าไม่มีอะไร ไม่มีคนเลย แต่ถ้าจะเจอคนก็เจอคนตัวสีขาวๆอ่ะ อันนั้นแหละที่น่าจะใช่ เฮ้ยเหยียบอะไรวะ ปลอดภัยใช้ไรกว่าเดิม เฮ้ย ใครเข้ามาวะ ไอ้ชัยเพื่อนผมนี่หว่า มาดูกันเลยนะครับว่านายชัยวัฒน์นะครับจะรอดไปจากเดอะเล็กไหมนะครับ แต่ผมเนี่ยน่าจะไม่รอด นะ ผมดูทรงไปละ กลัวมันย่องมาข้างหลังยังเลยอะ คนยิ่งน้อยอยู่เนี่ย กลัวมันย่องมากูตาย ผมยิ่งหลอนๆอยู่นะทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวเล็กเจอใคร เฮ้รู้ละ เราก็มาอยู่ในนั้นทุกคนนะ เราก็แบบ โห มีคนตายแล้วหนึ่ง โอ้โห มันคิดว่าผมจะรอดไหม ยังไม่มีใครมาจ้าเอ๋กูใช่ไหม เอาออกไปกันดีกว่านะทุกคน เอาไหนเราจะปลอดภัยละ ไม่ปลอดภัยแล้ว ไม่ปลอดภัยแล้ว ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ตามกู รอเลยทุกคน โอ้ยกว่าจะรอด เฮ้ยสวัสดีเพื่อน นายมาทำอะไรแถวเนี้ย เดี๋ยวเล็กมันจะตามเรามาเปล่าเพื่อน เอ้ย สั่น ทุกคน คิดว่ามันจะโผล่มาตอนไหนไหม อะไรเนี่ยมึงพิมพ์อะไร เฮ้ตามฉันมาได้เลยเพื่อน โอ้บ้าน เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว เฮ้ย ขออยู่ด้วยอยู่ด้วย ฮิฮิ ว้าว เงียบไปนะเพื่อน เดี๋ยวผีมันมาจะกินหัวนะเว้ย ผีแถวนี้ยิ่งดูดูอยู่ มันมาแล้ว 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 กูว่าแล้ว กูไปแล้วโว้ย กูไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วโว้ย แงนแงน เอ๊ะ โอ้โห ตกใจหมด สวัสดีตา สวัสดีครับ ลุงชัย สวัสดี ทำอะไรอยู่ล่ะครับ ลุงชัยยืนนิ่งทำไมครับ อะไรวะ เอ้ย เจอแล้ว หาลุงชัยอ่ะ ไงครับ ทำอะไรครับลุง ไปแล้วนะลุง งั้น เอ๊ะเดี๋ยว กับดักเหรอ อู้ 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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ ฆ่ากูเหอะ วิ่งมาขนาดนี้ กูยอมตายให้ก็ได้ ฆ่ากูเหอะ เอาตามสบาย มันเชื่อผมแล้วทุกคน ชีวิตน่าเศร้ามาก โอ้ย อ่ะ มา ไม่เกิดแถวๆมันใช่ไหม แถวนี้ คุ้นๆแฮะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้ยเหี้ยตกใจหมด อ๋อ คือแถวๆเดิม แถวๆเดิมอีกแล้ว จะรอดไหมครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ เราไปหาของ เอ้ย airdrop เกิดยังวะ อันนี้ไม่ใช่ของที่กูหา อันนี้คือของที่ไม่ใช่ของที่กูหา ไปยังวะ รอดแล้วมั้งโอ้ยกูได้ยินเสียงใครกระโดดสงสัยมีคนโดนแจ็คพอต พ่อมึงอ่ะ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  ผมนี่ว่าเสียวเลยฮะ ทางตัน อันนี้ผมเดินวนเลย เขาไปไฟมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน เดินมาเจอพ่อผมอย่างเดียวเลยอะ อันนี้ร้านค้า ติดต้นไม้ไป เอาอยู่ตรงนี้อ่อนแล้วกันนะครับทุกคน อยู่นี้ดูทรงน่าจะปลอดภัย ปลอดภัยแหละทุกคนตรงเนี้ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวมา อ่ะ มาแล้วทุกคน เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงใครยิงอะไรด้วย ฝั่งนี้แน่เลย โอ้โห นี่มีนี่ใช่แน่เลยกูดูทรง ใช่ไหมมึงมองอะไรอ่ะฮะ ไอ้ยมองหน้ากูดิ เออดีมาก อ๋ออะไรวะ airdrop เนี่ย airdrop มาเอาดิ มาเอา ไอ้หนูยืนเอ๋ออะไรเนี่ยอยู่นี่ airdrop airdrop อยู่นี่มา เราเอากับหมาแล้วโดสก็ได้นะหมาโดสเราเอากันสองคนก็ได้เอ้ยไม่ใช่ หมาโดสหมาโดส อุ้ย กูเอาอันนี้แหละ โคมไฟ UV ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มนายไม่เอาหรอไอ้หนุ่ม หนุ่ม หนุ่มไปเอาแล้วน่ะของอยู่ข้างหลังน่ะ เร็วไอ้หนุ่มไปเอา หนุ่มโอ้ยกูช่างแม่งแล้ว โอ้โห เออชิบหายเลยไอ้หนุ่ม ตอนนี้เราควรเป็นเด็กทางตรงนะครับ เราเดินแบบสบายแล้วมีเงินอยู่90ทุกคน เอ้ยนั่นไงเจอแล้ว โอ้โห เดี๋ยวผมจะรอนะตอนนี้เราขอข้ามคลิปไปเลยก็ได้มั้ง มาเรายืนรอ มาแล้วทุกคน ล็อกห้องอ่ะเมื่อกี้พ่อเรียก เอาหมดแล้วเนี่ยกูมีไฟ UV ไว้ยเอ๋โง่ <laughs> ใครก็ไม่สามารถสู้ผมได้ โอ้ไม่ปูซี่ดี เพื่อนเพื่อน เราอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะเพื่อนแถวนี้ปลอดภัยสุด เชื่อเราดิ เอาไปแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ใครทำไฟอะไรวะ โอ้โห เพื่อนผมตาย ซ่อมไฟเสร็จแล้วก็ตุย น่าสงสารชิงชิง อยู่แถวนี้ไม่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ตรงนี้แหละปลอดภัย ปลอดภัยหายห่วง โอ้ รอดแล้วทุกคน อย่างนี้ก็จะไม่เหนื่อยเท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวเงียบไว้นะ ไม่งั้นจะโดน The Rake ฆ่าเอานะ ไอ้ตุ๋ยเอานะ เฮ้ย อะไรมา มีอะไรมาวะวะ กูวิ่งไม่ได้ ชิบหายแล้วกูวิ่งไม่ได้ ซันซูโอ โอ้ยโอ้ยเกือบตาย เกือบหลับแต่กลับมาได้ โอ้ อะไรวะ โอ้โห ถ้างั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะทุกคน มันแบบ ตายตลอดเลยอะ ผีก็โหดมากเลยทุกคน ก็ เดี๋ยวเราเล่นกันแค่นี้นะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย ว้า บ๊ายบายนะทุกคน